ฟังเพลงแบกช้ำตามรัก แบกความช้ำมาตามหาเธอ อยากเสนอให้เธอได้เห็น หัวใจที่แสนลำเค็ญต้องพบกับความยากเข็ญ เป็นเพราะน้ำมือใคร หอบความเหงา มาเฝ้าคอยนาง ด้วย ใจหวังรักยังสดใส ขอ เธอมาแลหัวใจ ยื่นมือมาแก้ไข หัวใจที่มันปวดร้าว หัวใจพี่เจ็บ เจ็บเพราะเธอตีจาก สอนพี่ให้รัก แบกช้ำตามรัก ส่งความสุขกำลังใจให้ทุกคนครับ